สวัสดีครับผมวันนี้จะมารีวิวสว่านแบตเตอรี่ไร้สายนะของแบรนด์ Total นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น TIDLI20031 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสว่านแบตเตอรี่ 20 โวลต์ครับ แบตเตอรี่ลิเธียม ไอออน 2 แอมป์ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ขนาด แรงบิดอยู่ที่ 55 นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยว มาดูกล่องกันเลยครับนี่ครับกล่องก็จะสภาพแบบนี้ครับ ก็ใช้งานมาสักพักแล้วนะครับ นะครับข้างในก็จะมีสว่าน1ตัวครับผม แล้วก็ แท่นชาร์จแบตเตอรี่1แท่นครับผมแล้วก็ กล่องใส่ ดอกสว่าน1กล่องครับผมแบตเตอรี่2ก้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่2ก้อนนะครับ ข นาด 20 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ขนาด 20 โวลต์ 2 แอมป์นะครับผม มาดู ต่อไปมาดูตัวเครื่องครับผม ตัวเครื่องก็มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับผมก็ใช้งานมาได้ประมาณ1เดือนแล้วครับ ลวดลายก็จะ เป็นแบบนี้เลยครับผม ข้างล่างก็จะเป็น อันนี้ตัว แสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ เราจะดูว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่เราก็ กดนี่นะครับผมกดปุ่มนี้นะครับ อันนี้เหลือ1ขีดครับผม รอบๆเครื่องก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมแบรนด์ Total นะครับผม ต่อไปเรามาดูการใช้งานกันเลยนะครับผม ว่าจะ การเจาะการยิงสกรูอะไรจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาลองยิงสกรูและเจาะ ใส่วัสดุทั้ง4อย่างนี้นะครับ อันแรกก็เป็นเหล็กนะครับเหล็กกล่อง ขนาด2นิ้ว หนาประมาณ2มิลครับผม อันนี้ก็จะเป็นอิฐบล็อกครับ อันนี้ส่วนอันนี้เป็นไม้ครับผม ไม้จริงเลยนะครับอันนี้อิฐมวลเบานะครับผม เดี๋ยวเรามา ลองดูกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นสว่าน3ระบบนะครับ หนึ่งก็คือ ยิงสกรูครับ2ก็จะเป็น เจาะครับผม3ก็จะเป็นเจาะกระแทกครับผม ตัวเป็นรูปค้อนนะครับเดี๋ยว มาดู การเจาะเหล็กก่อนนะครับว่า จะใช้งาน ได้ดีสักแค่ไหนนะครับผม ดอกเจาะนี้ดอกเจาะเหล็กเนี่ยก็จะเป็น ดอกเจาะขนาด6 มิลนะครับผม6 มิลนะครับ ลองดูกันเลยครับ นะครับผมใส่ดอกสว่านนะครับเราก็เสียบเข้าไปนะครับ เราจะกดอย่างนี้ก็ได้นะครับผมหรือเราจะหมุนเอาก็ได้นะครับหมุน กลับมา ครับผม แน่นเลยครับผม ไม่มีหลุดครับเจาะเหล็กดูกันเลยนะครับ เจาะนะครับเราจะปรับเป็นโหมดเจาะนะครับเนี่ยตรงกลางนะครับผม นี่นะครับเป็นโหมดเจาะแล้วนะครับ ดอกสว่านขนาด6 มิลนะครับผม ลองเจาะเหล็กหนา2 มิลนะครับ เป็นยังไงครับไปดูกันครับ อีกสักรูนะครับ เข้านะครับ เรียบร้อยครับผม ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผมในการเจาะเหล็กนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปมาลองเจาะไม้กันเลยครับผมเอาดอก6 มิลก่อนนะครับ นี่ครับผมดอกเดิมที่เจาะเหล็กเมื่อกี้ มาเจาะกันเลยนะครับ เข้านะครับผมเข้านะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนนะครับ อันนี้เหลือขีดเดียวแบตอ่อนแล้วครับ โอเคครับต่อไปเรามาลองการ เจาะกระแทก ปูนดูนะครับผมเจาะกระแทกอิฐบล็อกนะครับแล้วก็อิฐมวลเบานะครับผม ตัวนี้จะเป็น ดอก ตัวนี้จะเป็นดอกกระแทกนะครับ ตัวนี้จะเป็นดอกกระแทกขนาด 8 มิลนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปรับมาโหมดค้อนนะครับ ในการเจาะปูนนะครับ ไปเลยครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในการเจาะอิฐบล็อกนะครับ เจาะปูนเจาะอิฐบล็อกก็พอใช้ได้นะครับแต่ถ้าจะเอาไปเจาะคอนกรีต ผมว่า ไม่แนะนำดีกว่านะครับ ไม่เหมาะสำหรับงานหนักครับผม งานเบาๆแบบนี้พอได้นะครับ ถ้าจะเจาะคอนกรีตก็เอาสว่านโรตารี่ดีกว่านะครับ ต่อไปเรามาลองเจาะ อิฐมวลเบากันดูนะครับ อิฐมวลเบานะครับ ใช้โหมดกระแทกเหมือนเดิมครับ ง่ายเลยครับผม ก็ง่ายนะครับสำหรับการเจาะอิฐมวลเบานะครับผม ก็เหมาะมากครับ สำหรับงานเบาๆครับงานหนักๆไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับเอาไปใช้งานหนักงานคอนกรีตอะไร ก็เจาะอิฐเจาะอะไรเนี่ยพอได้นะครับผม พอได้นะครับ ต่อไปเราจะมาลองยิงสกรูดูนะครับ ผมจะ ยิงเหล็กแล้วก็ ยิงไม้นะครับ มาลองกันเลยครับลองมายิงสกรู ยิงเหล็กก่อนนะครับผม ผมจะใช้เป็นสกรูปลายสว่านนะครับ มาลองกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นโหมดยิงสกรูนะครับอันที่หนึ่งนะครับผม อันที่หนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยว เราจะมาลองปรับค่าทอร์กน้อยๆดูก่อนนะครับ ผมจะเอาสักประมาณ7แล้วกันนะครับ7ครับ มาเริ่มกันเลยครับ เข้านะครับ ครับเข้านะครับเจาะเหล็กเข้านะครับ ขันสกรูใส่เหล็ก เข้านะครับอย่างง่ายเลยนะครับ ต่อไปเรามาลอง ขันสกรูใส่ไม้กันดูนะครับ สกรูที่ใช้จะเป็นสกรู ขนาด2นิ้วครับ ขนาด2นิ้วครับ แต่ยากนิดนึงนะครับ เราต้องใช้มือหนึ่งจับกล้องต้องใช้มือหนึ่งจับสว่านครับ ถ้าขันแบบนี้ต้องประคอง2มือไปด้วยกันนะครับ ไม่พอนะครับ แรงทอร์ก7ไม่พอนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น สักประมาณ15นะครับ15 15 16นะครับ ขันยากมากนะครับ มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งจับ สว่านไม่ได้เลยนะครับต้องจับ2มือนะครับ นี่ก็จมไปเลยครับ ดอกตะปูเกลียวขนาด2นิ้วนะครับ ก็จมไปเลยนะครับ ดูเลยครับผม จมไปเลยนะครับ แต่ต้องใช้2มือประคองนะครับ มือเดียวไม่ได้ครับเพราะมันต้อง กดลงไปด้วย สำหรับการรีวิว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจาก Lazada นะครับ ในราคาประมาณ 3,000 บาทครับ เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ แต่ราคาเต็มๆช่วงธรรมดาอยู่ที่ 3,300 บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ที่มีแปรงถ่านนะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ brushless นะครับ จะเป็นมอเตอร์ที่มีแปรงถ่านนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ สีของ ตัวเครื่องเนี่ยครับ ตรงมือจับเนี่ย ถ้าทำมาเป็นสีดำหรือสีอะไรก็จะ ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่สีนี้คือมัน ใช้ไปแล้วมันเปื้อนครับผม นี่แหละครับ ข้อเสียมัน แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสซื้อมาใช้งานก็ ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม